สวัสดีครับ ผมอาจารย์พัฒน์วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูวิชาที่สอนที่ ICT ศิลปากรกัน เพชรบุรี ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านนะครับ ราชบุรี นะครับรถไปประมาณ สาม ชั่วโมง ไปดูกันว่านักศึกษาจะสอบอะไรกันวันนี้ และนี่ก็เป็นกาแฟดีๆนะครับ ร้าน เก้าสิบห้า อาจารย์เล็กกับอาจารย์ถาแนะนำมา อร่อยมากนะครับร้านนี้ นี่ก็เป็นอุปกรณ์การสอนในวันนี้ครับ ไปละ และในวันนี้ผมก็ให้น้องๆสอบกันอยู่นะครับ ฉะนั้นการสอนก็จะไม่ได้เข้มข้นมาก เหมือนวันปกติทั่วไป ก็มีเวลามาถ่ายคลิปเสริมตรงนี้ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังทำงานกันอยู่ ก็จะมีไฟล์ ทรี ดี แล้วก็เรียนรู้กันไปเพิ่ม สาม เครื่องมือ แล้วก็ให้เอา สาม อันนี้ไปปรับปรุงกับงานที่ทำมา เราจะไปดูกันว่าเป็นประมาณไหนกันบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวงาน final ของน้องๆเนี่ยก็จะโพสต์รวมให้ดูกันอีกทีหนึ่งโอเค ตอนนี้น่าจะได้แล้วนะ ทีนี้ Penumbra Angle เนี่ยนะครับ มันจะมี Arnold อยู่ข้างล่าง ก็ลองเลื่อนลงมาแล้วก็เปิดได้เลย เงาที่ฟุ้งมากขึ้น เหมือนจริงมากขึ้น Radius เหมือนกับจำลองว่าใน cone angle ของเรามีไฟหลายๆดวง ส่องกระจัดกระจายไปเพิ่มขึ้น มันก็จะให้เงาที่ฟุ้งมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นปรับ Radius สักหน่อยก็จะเหมือนจริงมากกว่า ไฟที่เราใช้มันก็จะประมาณอันนี้ เป็นไฟสำหรับใช้ยิง gobo โดยเฉพาะเลย ซึ่งมันจะทำหน้าที่คล้ายสปอตไลท์ครับ สิ่งที่เขาซื้อไปไอ้ภาพพวกนี้ที่เป็นกลมๆนะ ก็จะไปเสียบไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ส่องไฟไป ไฟนี้ก็จะมีความแรงพอสมควร ในวิชานี้จะมี present หนึ่งครั้ง ซึ่งมันจะคือครั้งหลังจากที่เราสอบแหละ เปิดมายาขึ้นมาเลย จะเป็นไฟล์ที่เราทำงานอยู่ก็ได้นะครับ จะ new ขึ้นมาก็ได้ วันนี้เราจะทำสามอัน Atmosphere แล้วก็ Gobo แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เอช ดี อาร์ ในงานถ่ายภาพเนี่ย Focal Length เป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะถ่ายภาพถ่ายหนัง หรืออะไรก็ตาม สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องถามก่อนก็คือ Focal Length กล้องเท่าไหร่ เราจะได้ไปเซตให้มันใกล้เคียงกันนะครับ เวลาเราไปทำงาน ซี จี ทำงาน วี เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย ก็จะต้องไปดูด้วยว่ากองถ่ายเขาใช้กล้องใช้เลนส์อะไรบ้าง เราจะเห็น Penumbra Angle ได้เนี่ย จะต้องเข้าไปดูในมุมมองของไฟ วิธีการก็คือเลือกไฟ แล้วก็ไปที่ Panel ครับ แล้วก็ Look to Select จะเป็นแบบนี้ เมื่อเราปรับ Penumbra Angle เนี่ย ตอนนี้ภาพที่ได้จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เป็นสปอตไลท์แล้วเราก็จะเห็นวงของสปอตไลท์เราปรับ Penumbra เพื่อให้ขอบมีความฟุ้ง เราปรับ Radius เพื่อให้เงามันค่อยๆ ฟุ้งๆ ที่ขอบขอบ ถ้าอยากจะให้ฟุ้งมากขึ้นก็ Radius เยอะขึ้นครับ Open เข้ามาปุ๊บ มันก็จะทำงานเลยแบบนี้ครับ ถ้าเราเลื่อนไฟ หรือหมุน
อันข้างนอกหนูทำให้มันเป็นใสๆอยู่ตรงนี้
อืม มันยังไม่ขึ้นไอตัว Surface ขึ้นมา ต้องเลือกอีกทีหนึ่ง
ก็แสงไฟโดยรวมไปแก้มานิดหน่อย
ครับ อืม ก็ดูดีขึ้นนะ ดูโฟกัสไปที่ตรงกลางมากขึ้น ก็ลองไปดูโมเดลตรงนี้ว่ามีกี่ชิ้น
ก็ตอนนี้มีสอง
ครับ ซึ่งน่าจะไม่ทัน
ได้ค่ะอาจารย์
เออ ประมาณนี้ก็ ก็สวยอยู่นะ
โอเคค่ะ
โอเค เดี๋ยวดูให้นะ อ๋อ แสดงว่ามันเข้ามาในฟังก์ชันนี้มั้ง ลอง
ฟังก์ชันต้องออกจากฟังก์ชัน
กดออก ข้างบนนะครับ
เออ
ตรงนี้ตรงนี้
อันนี้ทำเป็น feel เหมือนธีมเรืออับปางค่ะแบบว่าใต้ทะเลอะไรอย่างงี้ก็จะมี
เป็นธีมเกี่ยวกับอะไรนะครับ
เป็นธีมยุค เก้าสิบ ค่ะ แบบว่าแบบใช้ทองเป็นส่วนผสมหลักอะไรเงี้ยค่ะ พวกทองแดงหรืออะไรแบบเนี้ย
อ๋อของหนูเป็นธีมละครสัตว์ค่ะบวกกับของเล่นไม้ ส่วนตัว texture หนูคืออยากให้มีความแบบสกปรกเก่านิดนึง
ต้องดูว่ารถไฟดวงไหนไปได้ครับ เราเอา key light คงไว้ แล้วก็ไฟที่เป็นบรรยากาศโดยรวมคงไว้ มันจะต้องทำให้งานมีส่วนที่มืดบ้าง อาจจะเอาโมเดลที่มีอยู่มา duplicate วางซ้อนไว้ก็ได้ แล้วใส่ depth of field เข้าไป นิดนึง ให้มันเบลอร์ก่อนที่จะเป็นระยะ background
มันจะมีแบบ Easter egg คืองานของตัวนี้ค่ะ มันจะแบบว่าคู่กับงานอีกตัวหนึ่งของหนูอะค่ะ เปิดเปิดได้ไหม
ได้ได้
ได้ได้ใช่ไหมมันจะเป็นงาน
ก็เหมือนจะดูดีขึ้นนะ
อันอันอันแรกมันจะดูมืดๆอันนี้มันดูส้มๆขึ้นมาผมทำได้แค่นี้ครับ
ครับ ลองเพิ่มไปเยอะๆก่อนก็ได้เพื่อให้เราเห็นโดยรวมก่อน
แล้วก็เก้า
โอเคมันมาเป็นวงแล้ว
กูกูใช้กูใช้เก้า
แต่ว่ายังไม่มีเงามาใช่ป่ะครับ ก็ต้องไปดูไฟล์ข้างล่างที่เราใส่เข้ามา
วางแผนอะไรอย่างนี้ก็จะมีแบบว่าโครงสร้างเรืออะไรไว้ดูคร่าวๆแล้วก็ลูกโลกมีแผนที่ที่ส่องทางไกลแล้วก็เป็นแก้วน้ำในแก้วน้ำมีกระดาษไว้ส่งสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นโต๊ะบอร์ดเกมค่ะ ไว้สำหรับเล่นในวันหยุดสุดสัปดาห์กับครอบครัว จะเป็นคอนโดไม้กับเครื่องดื่มกับของกินเล่นจุกจิกนิดหน่อย
ของหนูด้วยค่ะหนูชอบเว็บคอแบบช่วง Windows เอ็กซ์พี
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ย ทันด้วยเหรอ ทันเคยใช้เหรอ
ก็ต้องทัน เคยเคยใช้ตอนเด็กๆอะ
แล้วก็อันนี้มันไม่ใช่สีม่วงใช่ป่ะแต่เรามี texture
ใช่ค่ะ มัน
โอเคครับ
หายไป
อืมตอนนี้ก็แก้ปัญหาส่งวันนี้ไปก่อนได้
โจรสลัดค่ะแบบว่าอยากให้มันแฟนตาซีนึงก็เลยให้พื้นหลังมันเหมือนอยู่ในเอ่อในน้ำแล้วก็เลยแบบมีเงาแสงจากบนน้ำลงมา ทีนี้แสงมันก็จะเลยแบบเป็นเงาน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับดีๆสวยเลยอาจจะตอนนี้คุมจุดสนใจได้ดีแล้วแหละ
ใช่
แต่ว่ามันจะมีส่วนที่ดำสนิทไปนิดนึง ลองเพิ่มแสงที่คุมบรรยากาศไปอีกหน่อยนึงครับ ไม่ต้องเยอะนะ แค่พอให้มันเห็น detail อะครับ
อ๋อโอเคค่ะ
แต่ในความเด่นเนี่ยเด่นแล้วล่ะครับที่เราวางไว้แบบเนี้ยดีแล้ว แล้วก็อันนี้ไฟอาจจะต้องให้มีเหลืองนิดนึง ถ้าเป็นสไตล์ย้อนยุคหน่อยครับ ในสมัยนั้นไฟมันจะเหลืองนิดนึง
แนวแบบว่าโต๊ะของนักศึกษาประวัติศาสตร์ก็มีหนังสือมีกระดาษเยอะๆแก้วน้ำวันนี้ครับจากคราวที่แล้วมันดูไม่ค่อยเกี่ยวแล้วก็เอามาใส่ด้วย
ก็ของหนูก็จะประมาณว่าเป็นโต๊ะอาหารในร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เป็น mood แบบเก่าๆหน่อยค่ะ
เรากำลังทำอะไรอยู่
ผมกำลังใส่สเต็กเข้าในกระทะครับ
อ๋อสเต็กก็หา texture สเต็กมาใส่
ใช่
ครับ
ไม่ให้กระทะมันดูโล่งไป
เป็นโต๊ะที่อยู่ริมหน้าต่างเป็นแบบว่า ตั้งกล่องเพลงแล้วก็เล่นเพลงทำงานชิวๆแบบว่าสไตล์เป็นวินเทจหน่อย
แล้วก็ตรง background ตรงนี้อาจจะใส่ texture เข้าไปที่ background ได้ อันนี้มี depth of field แล้วใช่ป่ะครับ ลองใส่ดูมันจะช่วยได้ทำให้ระยะตั้งแต่ด้านหลังเก้าอี้จนถึง background ด้านหลังมันเบลอนิดนึงครับ แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมงานที่เราทำในวันนี้ ลองเอาไปเทียบกับงานที่ส่งไว้ในโพสต์ก่อนหน้านี้ด้วยครับ ว่าเราปรับอะไรไปบ้าง แล้วมันดูต่างจากเดิมเป็นแบบไหน อ๋อได้แล้ว
หนูลืมปรับอันนี้แต่จุดที่มัน render เป็นกล้อง
ครับครับ ถ้าใครมีไฟดวงอื่นก็ปิดดวงอื่นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรา test อันนี้กันก่อน อันนี้ก็คือตัวอย่างของไฟที่ใส่ gobo เข้าไปนะครับ จะช่วยเพิ่มบรรยากาศเหมือนกับมีเงา มีบรรยากาศอยู่รอบๆได้ ตอนนี้ทุกคนก็ขมักเขม้นทำงานกันอยู่ โอเค ก็อย่าลืมว่ามี สาม อันนะครับ gobo แล้วก็ Atmosphere เอช ดี อาร์ เอามาใส่ในงานได้ ก็ปรับปรุงงานของเราให้ดีขึ้น
พอดีว่าตอนอยู่บ้านชอบอยู่ห้องพระค่ะ แล้วอ่าหิ้งพระสวยมาก
ครับ
ค่ะก็เลยอ่าเป็นแรงบันดาลใจให้อ่าปั้นฉากนี้มา
อ๋อ ดีดี
เหมือนเป็นโต๊ะของคนที่ชอบเล่นเกมครับ มันก็จะมีตัวที่เป็นจอมอนิเตอร์ แล้วก็มีพวกแผ่นเกมที่วางอยู่ มีจอย แล้วก็มีคีย์บอร์ดกับแก้วน้ำ
บรรยากาศก็จะไม่มีแสงไฟมันจะเป็นเหมือนแสงไฟใต้ทะเล แล้วก็เป็นเหมือนใต้ท้องเรือโต๊ะทำงานนะฮะ ไฟก็จะเป็นไฟเทียนกับ พวกของที่วางก็จะเป็นของนักเดินเรือ มีแผนที่มีอะไรอย่างงี้ฮะ มีหนังสือมี
เอ่ออันนี้เป็นคอนเซ็ปต์โต๊ะเอ่อโต๊ะต้นบอนไซกับแกอ่ามีสาเกประกอบด้วยครับเหมือนแบบว่าเป็นโต๊ะสำหรับพักผ่อนหย่อนใจอะไรอย่างงี้
มื้ออาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ซี่โครงแกะค่ะ
ค่ะ อันนี้ของหนูก็จะเป็นธีมแบบว่าโต๊ะของแม่หมอหมอดูอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีพวกอ่าลูกแก้วดูดวง แล้วก็พวกไพ่ทาโร่แล้วก็พวกคริสตัลต่างๆประมาณนี้ค่ะ
แต่ว่าพอลองจัดไปจัดมาก็คิดว่ามีสว่างสว่างหน่อยแบบว่ามีลายน้ำน้ำอะไรเงี้ยมันก็สวยดีค่ะ เพราะว่ามันจะมี มันจะมีแบบว่าพวกโคมไฟที่มันเป็นลายน้ำอะไรเงี้ยก็เยอะมากมันมันก็จะเป็นของแต่งห้องที่แบบว่าผู้หญิงชอบน่ารัก
จริงๆธีมหลักก็ได้แหละค่ะ Afternoon Tea แล้วก็จะเสริมพวก ความเป็นตำนานเทพกรีกมาก็คือตรงนี้ตรงตรงสมุดตรงนี้มันจะมีหัวกะโหลกค่ะ แล้วก็ เติมดอกไม้ก็คือจะเป็นตำนานของเทพฮาเดสกับเพอร์เซโฟนีก็คือเรื่องราวคือทั้งสองคนมานั่งกิน Afternoon Tea ด้วยกันนะคะ
อันนี้เป็นโต๊ะแบบอารมณ์แบบโต๊ะของนักผจญภัยที่แบบเป็นพ่อมดนะครับ ก็จะมีแบบได้แรงบันดาลใจจากเกมเอ่อพวก อาร์ พี จี ก็จะเห็นมีขวด potion อะไรอยู่
ด้วย โดยที่ว่าจะมี เน้นไปที่คัพเค้กให้ให้เห็นว่ามันเป็นช่วงเวลาอาหารว่าง
เอะลอง duplicate ออกมาอีกชิ้นหนึ่งครับ เออ ชิ้นที่ duplicate ออกมาเป็นปกติแฮะ
ก็จะเป็นแบบพวกของที่เอาไว้สืบคดีแล้วก็เป็นบอร์ดที่ตามตัวคนร้ายนะครับผม
ครับ
แล้วก็จะเป็นโมเดลมีตัวแบบ อ่าเป็น นักสืบคนจีน ซ่อนอยู่ตรงนี้ครับใต้หมวกนักสืบ
ค่ะเครื่องดื่มที่คุณหนูชอบใช้ชอบกินเป็นประจำนะคะก็จะมีกระจกหรือไม่ก็แก้วน้ำแบบหรูๆหน่อยไว้จิบตอนแต่งหน้า
เอ่อท่านดยุคที่บอกว่าทำงานแล้วเขียนจดหมายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ระหว่างนั้นก็จะมีขนม เคี้ยวระหว่างทำงานไปด้วย
ทำเป็น อยากได้ให้มันมีความแบบว่าลึกลับแล้วก็แนวศาสนาเล็กน้อยอะไรครับก็จะเพิ่ม ให้ texture มีความแบบ อย่างสมุดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีพวกอักษรรูนอะไรพวกนี้ครับให้มันมีความลึกลับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโต๊ะทำงานทำให้มันดูรกๆเพื่อให้ดูแบบน่าพิศวงอะไรประมาณนี้
ของผมส่วนใหญ่ก็จะเป็น เกี่ยวกับธีมญี่ปุ่น เป็นราเมงกับมัทฉะครับผม
อินอนิเมะที่เพิ่งดูจบไปฮะเรื่องฟรีเลนอะไรเงี้ยครับก็เลยเอาคาถามันมาใช้กับพวกกระเป๋า accessory อะไรของเขามา ก็มีดอกไม้ แล้วก็เลยแบบเออ ตัวละครชอบขนมอยู่แล้วก็เลยเอาเป็นบวกกับเบเกอรี่มาเป็นชีสเค้กมาทำอะครับประมาณนั้น
พวกงานที่มันกองอยู่บนโต๊ะด้วยอย่างหนังสือ ไฟล์เอกสารกับรูบิกกับ mirror รูบิกครับที่หมุนไปแล้วมันจะไม่ ด้านมันจะไม่เท่ากัน
อาจจะต้อง เอาขึ้นไปนิดนึงครับ แล้วก็ส่องลงมาหน่อย มันก็จะดูหน้าต่างมากขึ้น อืม แค่นั้น นอกนั้นก็โอเคแล้ว แล้วก็ความสว่างของดวงนี้ปรับขึ้นอีกนิดนึงได้ อ๋อ ดีดี โอเค ทีนี้มันมีฝุ่นฝุ่นฟุ้งๆมาแล้วล่ะครับ ถ้าเราอยากให้มันดูเป็นลำแสงมากขึ้น ก็ต้องใช้สปอตไลท์ เอาไปส่องลงมาตรงนั้น แล้วก็ถ้าสปอตไลท์ถ้ามี gobo ด้วยมันจะเป็นหลายๆเส้น แต่ถ้าเป็นอันเดียวเราก็ปรับ cone angle เอา ดีดีสวยดี นี่ก็คือ วันพีซเหรอ
ใช่ เวอร์ชันก่อนแกนกลาง
ดีแล้วค่ะอาจารย์ดีแล้วดีแล้ว
ใช่ใช่ในภาพก็ได้ครับ render เสร็จแล้วใช่ป่ะ ลองซูมเข้าไปก็ได้ครับ ใช่ใช่ ครับ ตอนนี้เป็น สามสิบห้า ข้างบน ก็เอาเป็นสัก หกสิบห้า ก็ได้